เดี๋ยวนี้เขาบอกให้แล้ว ไปเห็นในพื้นที่เลย ทางเป็นเลยยอดพูดเลยครับ ระยองเขาก็บ่เปิดรับ
เอามันออนไลน์ได้ทุกวันนี้
ไม่ได้แม่ผมไม่ได้เลย
บ่
ผมไม่ได้
โอ้ต้องไป บ้านเกิด
บัญชีแบกนีดอยู่นูที่ว่างยา ไวตามิล โอ้
สวัสดีครับช่างพง
สวัสดีครับ
พงไอเดียนะครับผม มากับฝนนะครับ ซิโนโรนัลโด
ของข่อยมีเฉพาะแกยังจังสั่นเลยเอาบ่
ตันน้ำซิ่งนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหอะไรครับผมสวัสดีครับ
กลับวันไหนครับ
กลับวันนี้แหละครับ
อ๋อ
มาหอดกันไรกันเมื่อไหร่ กลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ โอ้ลุงจิมมี่เอามาแม่ขึ้นนั่ง
เพื่อน
ลุงจิมสวัสดีครับ
ครับ
เออนิ้วโป้
ลุง ทุกคนเอาสูงแน่มันอยู่กล่อง
เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลมา โอ้นูโดบนูโดบ
อาหารหมาอยู่บ่ครับ
มาลัง
ไม่ใช่เชือกก็ไม่ได้เปิดเลย
ไม่เป็นไรนะครับผม ใส่หูฟังมาด้วยนะครับ
ครับผม
ฟังเพลงไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย
ครับผม
อู้ลมเนาะ
มาหากตีละข้างแล้วเนาะ
โอ้นี่เสียงอยู่ในหนังเลยเนาะ
บ้านเห็นก็จัง
เวลาเขา
อยู่บางหม่อง
เอฟเฟกต์เสียงมีดาบชนกันเสียวเอาตีนี่เด้
เขาที่ตั้งหมัก
ตีเสียง
โจกนี่ละไว้เป็นหมองกลางคืนก็จะมีคนขี่จักรยานไปตีไหม ยามเวลาตี ไปอยู่แถวชลบุรี เขาจะขี่จักรยานไปตีมันกระจก
แม่นบ่
เป้ง นี่บ่แถวนั้น เขาจะไปขี่เขาจะห้อยไว้ห้อยแต่ใบไว้
จอบน้อยอยู่
แล้วเขาจะมีคนยาม
เวลา
ขี่จักรยานไปตีเลยยามเป็นเวลา
ถ่ายคลิป
เป็นบักโจกนี่แหละเขาตี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวเอา
ผมไม่ได้กลับที่คนไปตีเลย
เวลาที่ก็ได้ ยังไม่รู้ก็เพิ่งกลับ ท้ายถ่ายไม่จบ
กล้วย
กำลังขึ้นกำลังเปิดการมองเห็นแล้ว นี่แต่มัน
ไปพูด
เฮ้ยรายการนี้มนต์โอม มนต์โอมกำลังมา
5-6 พันมาให้ผมก็ได้
ไฟเล็กๆนะ
อยู่เป็นตัวนี้ไงเป็นของป้า
ได้นี่แบบ oppo ธรรมดามาโลด
ไฟน้อยๆนี่ไว้
โอ้ยมันจะปลูกบักกล้วย
โอ้ยไปขึ้นรถเฮ็ดจ้างเลยนะ
เอ้า
โอ้ย
โอ้ยเอาขึ้นหลังรถแล้ว
เรียบร้อย
เอ้า เสียงปล่อยเฮีย
เอาไปปลูกกล้วยครับ
บ่
มาหาของอยู่ของเชื่อหาให้
คนก็เฮ็ดเรียบเนาะ
พี่น้องพี่น้อง
ได้สวัสดีครับ
ตู้ลำโพงค่ะน่ะ
อยู่ใส่
เบิดคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโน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 
ไม่เป็นไรหรอกลูก ซื้อใหม่ เขามาเขาก็แห่นแห่น
ใครแห่น
จักมิดเลยเนาะ
หมากัดเรียบร้อยเลย
นี่
อาบน้ำอาบน้ำล้างหัวเทป
มีงาน
ไปก็ได้
ล้างหัวเทปล้างหัวเทป
เรื่องนี้โอ้
ทำไมไม่มีคนไปเก็บเลย
ตั้งนะเดี๋ยวไอ้เทสครบแปดใกล้แล้วใกล้แล้ว เทสไฟ
เบื้องไงเด้อ
เออตั้งไว้
ทำไมไม่มีคนไปเก็บเลยเห็นกับบอกไปเอาเนาะ
ไปเอามาไปเอามา
เก็บเลยวะ
ปลูกตอนฝนตกนะ FC อะไรก็ปลูกตอนฝนตก
นี่ก็
ผมว่าจะโทรไปหา
ถ้ามันจะใช้มันจะไล่เสือมามันอยู่นี่เพราะเห็นเลย
หวานก้า
ก็เห็นไหม
หายอย่าง
นอนเนี่ยเขานอนตันหน้า
แบบนี้
จะไม่คุยหรอกเห็นว่ายังก่อน ไม่อยาก
ก้าวก้าวก้าวคุณพี่ไปหาไม้กวาด
คนน่ะ ฝนตกนี่จังสิเอาปุ๋ยเมื่อวานเนี่ยคักได้เคยว่า นะ ฝนตกนี่จังสิเอาปุ๋ยเมื่อวานเนี่ยเคยว่าคักได้
ว่าน้องเสือจะว่า
ก็ไปน้ำหมดแล้วเนาะ
วันนี้ไปกับน้ำไปแล้ว
ขับเลยเจ้าก็ว่าคุยตอนน้ำฝนตกแล้วเนาะ
โอ้เคยใช้ปุ๋ย
ผ่านไปก่อน
เคย ทำนี่เลย
แม่ยุบปุ๋ยมันซัก
วานเลยนี่
ปุ๋ยบ้านซักลุงเหรอ
วานเลย
โอ้แต่ว่าเลย
วานเลย
ไม่
ไปหมดเลยไม่ไปหมดเลยไม่ไปสวย
ก็ก้อนอยู่ที่ดิน
วานเลยคุณบอกไปเนี่ยวานเลยโอ้ยไก่โพด
เดี๋ยวเขาจะต้องมาเคี่ยวมันเลยคอยก่อน ว่าไปฝ่าปลูกกล้วยแต่ขุดออกมาใหญ่คอยก่อน
คือได้ง่ายคือได้ง่าย
คนห้ามเลยอ่ะ
เข้านะฮะ FC ย้ายนะฮะ
ปลูกเนี่ยปลูก
ป้าแตนสั่งย้ายครับ
ลูกปลูกเมื่อวานเนี่ย
ปลูกนี่เลย
ถ่ายให้เขาหน่อยนะ ถ่ายให้เขาหน่อยนะ
ล้างแม่เครื่องอ่ะ
ก็จะทำการนะย้าย
ไม่กระปลูก ย่าง
น้ำมันเลย
ย่างเลยป่ะ
ปลูกหุ้มปลูกหุ้ม
ปลูกตรงไหน
อะไรต้นนี้นะต้นดอกพุดนี่นะ ปลูกตรงนี้สิ
ไหนที่
แล้วก็ปลูกมุมพุ่น
ผมว่า
เอาไว้มุม
ผมว่า
ครับผม
ไม่ได้
โดนฝนก่อนให้มัน
อ้าวมันก็ติดสิ
ไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวจัดการให้
ไม่เป็นไรต้นนี้เนี่ยบางทีเสียบไปเฉยมันก็ติด
เอาย้าย
ง่าย
แล้วพอเมื่อวานก็
ง่ายเห็นอย่างเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ดีบ่ถือที่
ได้อยู่เนาะลงอยู่เหลือ300
คนละต้นนะ
ย้ายบอก
ครับ
ย้ายย้ายอีกแล้ว
ย้าย
ย้ายด่วน
ย้ายด่วน
เมื่อวานนี้ผมบอกแล้วบอกจะปลูกจะปลูกเพิ่นก็ไม่
ครับเอากัปตันก็
ผมว่าแล้ว
เป็นแอดมินเลยเนาะ
ย้ายต้นไม้นะ ตอนนี้ภารกิจหลักก็คือป้าแตนบอกให้ย้ายต้นไม้ปลูกแบบแนวตรงมาเลยนี่สิ
เดี๋ยวเราไปตาม
ตรงมาอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามันจะใช้พื้นที่ได้นะครับ
ได้ต้นพุดขุดออกมาเลย ปลูกข้างหน้ากระท่อมนี่แหละ
ตรงนี้ป่ะ
เพราะริมนู้นลุงก็ไม่ได้ปิดไว้นี่นี่จะปิดไว้ก็ไม่ปิด
ต้นนี้ป่ะ
แม่น
ปลูกนี่บ้านป่ะ
เดี๋ยว
กอไผ่ไงขึ้นมันงำได้นี่
งามกันได้
กอไผ่ไงขึ้นมันงำได้นี่
ก็ไผ่เพื่อกระปลูกหน้าบ้าน
อืม
ก็ไผ่กระปลูกหน้าบ้าน ใหญ่ก็ไผ่มันใหญ่ได้ใหญ่เป็นริมพื้นได้
เออก็ไผ่ต้นไม้ปลูกหน้าบ้านเนี่ย
พูดดินี่
ถามเพิ่นก่อนบ่
ใหญ่ไป ริมริมก็ได้ริมริมก็ได้ปลูกเลยดอกไม้อ่ะคุยดอกไม้ก่อนแล้วค่อยใหญ่ก็ไผ่
ไงขึ้นมาดี
อ๋อแล้วแล้ว
ปลูกเป็นแนวตรงบ่ป้า
ไฟโซลาร์เซลล์พี่ชัยมีอันเดียว
ปลูกเป็นแนวตรงบ่
มันติดอันเดียว
นี่หน้าบ้านต้นหนึ่ง แล้วก็ปลูกมุมนู้นต้นหนึ่ง มุมปลายหางต้นหนึ่งสามต้นใช่ไหมพอดีต้นดอกไม้น่ะต้นพุดอ่ะ
พุทธรักษา
ไปปลูกต้นไม้
ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันดินฝนตกพร้อม
ไปไม่ได้เฮ็ดแห้งเลยค่อยน่ะ การปลูกต้นไม้หามขุดแบบปูน ขุดแบบ
มันจะบ่งาม
งาม
อ๋อต้องมือเบาบ่
ลงมือเบา
มือเย็นๆเนาะ
ๆตัวนี้เนาะ
ก็ย้ายย้ายเลย
เอาเสียมเลย
เอ็มมี
โอ้โห
หลายคลิปนะครับฝากผลิต
คือเห็นแห้งว่ะ เมื่อกี้คือคุยค่อยๆแบบมีต้นไม้แบบคือเห็นแห้ง ยังไงเป็นเงามันอยู่